เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวดีจากประกันสังคม สำหรับทุกคนและพี่น้องเกษตรกรชาวไทย มาอัปเดตประกันสังคมมาตรา 40 กันนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรชวนเกษตรกรสมัครประกันสังคมมาตรา 40 สร้างหลักประกันอนาคตพร้อมรับสิทธิประโยชน์หลากหลายมากมายนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า กรมส่งเสริมการเกษตรขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เพื่อสร้างหลักประกันให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคต โดยผู้สมัครและส่งเงินสมทบตามหลักเกณฑ์จะได้รับสิทธิประโยชน์ จะแตกต่างกันไปตามจำนวนเงินที่สมัครใจจ่ายสมทบ ซึ่งมี 3 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ 1 จ่ายเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์ 3 กรณี ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด 300 บาทต่อวัน ไม่เกิน 30 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ไม่เกิน 15 ปี และเสียชีวิตรับค่าทำศพ 25,000 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่ายเงินสมทบ 100 บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์ 4 กรณีนะคะ ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด 300 บาทต่อวันไม่เกิน 30 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ไม่เกิน 15 ปี เสียชีวิตรับค่าทำศพ 25,000 บาท และชราภาพรับบำเหน็จชราภาพ 50 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 จ่ายเงินสมทบ 300 บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์ 5 กรณีนะคะ ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด 300 บาทต่อวัน ไม่เกิน 90 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ตลอดชีวิต เสียชีวิตรับค่าทำศพ 50,000 บาท ชราภาพรับบำเหน็จชราภาพ 150 บาทต่อเดือน และรับเงินสงเคราะห์บุตร 200 บาทต่อเดือน คราวละไม่เกิน 2 คน โดยผู้ประกันตนมาตรา 40 นี้สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ตามปกติ เงินสมทบที่จ่ายสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ รวมทั้งผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์สมัครเป็นผู้ประกันตน มาตรา 40 นี้จะไม่ถูกตัดสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกด้วย อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้สนใจสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 โดยต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ 15-65 ปี ประกอบอาชีพอิสระเช่นฟรีแลนซ์ ค้าขายหรือเกษตรกรเป็นต้น ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 ไม่เป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ กรณีเป็นผู้พิการต้องสามารถรับรู้สิทธิ์ได้ นอกจากนี้ผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เลข 6 เลข 7 สามารถสมัครได้ ยกเว้นขึ้นต้นด้วยเลข 00 สำหรับการสมัครทำได้หลากหลายช่องทางนะคะ ได้แก่สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ทั่วไทย ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th สายด่วนประกันสังคม 1506 หรือ 7-Eleven ทุกสาขา ธกส.ทุกสาขา หรือ Big C Super Center และที่เครือข่ายประกันสังคมทั่วไทย โดยมีช่องทางการชำระเงินสมทบที่สะดวกสบาย โดยสามารถหักจากบัญชีเงินฝากธนาคารหรือชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆได้นะคะ หรือผ่านช่องทางอื่นๆ เช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซนเพย์ ห้างเทสโก้ โลตัส ตู้บุญเติม ช้อปปี้เพย์ และเคาน์เตอร์บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ทั้งนี้เกษตรกรผู้สนใจสามารถสอบถามและศึกษารายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม 1506 และเว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th อัปเดตล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ เชิญชวนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 พร้อมสร้างหลักประกันเพื่ออนาคต และรับสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ